สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะขอแนะนำเกี่ยวกับการเดินทางมาเที่ยวภาคเหนือจังหวัดเชียงรายนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังวางแผนหรือว่ามีแพลนนะคะที่จะมาเที่ยวเชียงรายเป็นการส่วนตัวไม่ได้มีใคร แนะนำหรือว่ามีใครเป็นไกด์นำทางในการเที่ยวครั้งนี้นะคะ และนอกจากนั้นก็ยังมีเวลาน้อยมีเวลาจำกัดด้วย แต่ว่าท่านอยากจะเที่ยวเชียงรายให้ได้หลายๆสถานที่ ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีความสวยงามของจังหวัดเชียงรายนะคะ ดังนั้นท่านจำเป็นจะต้องรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่รวมไปถึงระยะทางของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดเชียงรายสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นการวางแผนการท่องเที่ยวที่ดีนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะคะ จะขอเป็นเพื่อนชี้แนะแล้วก็นำทางในการมาเที่ยวของท่านค่ะ ในหนึ่งวันนะคะที่ท่านจะมาเที่ยวเชียงรายอย่างมากสุดนะคะ การออกเดินทางเที่ยวก็น่าจะได้ห้าสถานที่นะคะ ซึ่งถ้าไปเที่ยวนะคะก็ห้าสถานที่นี้ท่านจะต้องกำหนดเวลาในการออกเดินทางให้ดีนะคะ แล้วก็ในแต่ละสถานที่ที่ไปก็ต้องรักษาเวลาด้วยนะคะ สมมติว่าเราออก แปดโมงเช้านะคะ ถึง สิบ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ย ท่านมีเวลาเที่ยวทั้งหมด สิบ ชั่วโมงในหนึ่งวันนะคะ เฉลี่ยก็ประมาณสถานที่ละ สอง ชั่วโมงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขออนุญาตเริ่มต้นจากตัวเมืองเชียงรายก่อนเลยนะคะ สมมุติละกันนะคะว่า ท่านพักที่ตัวเมืองเชียงราย ซึ่งตัวเมืองเชียงรายก็มีโรงแรมนะคะ เยอะแยะมากมายหลากหลายราคาให้ท่านเลือกเลยนะคะ เมื่ออยู่ในตัวเมืองเชียงรายการเริ่มต้นเที่ยวก็ขอแนะนำระยะทางของสถานที่เริ่มจากใกล้ตัวเมืองเชียงรายมากที่สุดออกไปเรื่อยๆละกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็จะขอแนะนำวัดพระแก้วนะคะ ซึ่งเป็น วัดที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงรายเลยนะคะ ซึ่งวัดนี้เองนะคะที่ได้ ค้นพบพระแก้วมรกตก็คือองค์ที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นแหละนะคะ ก็จะมีเรื่องราวนะคะในอดีตว่า วันหนึ่งนะคะมีฟ้าผ่าลงมาที่เจดีย์ร้างองค์หนึ่ง แล้วก็ได้พบว่าภายในเจดีย์ร้างองค์นั้นนะคะ มีพระพุทธรูปลงรักปิดทองนะคะ ซึ่งภายหลังก็ได้พบว่าเป็นพระพุทธรูปสีเขียวที่สร้างด้วยหยก ซึ่งก็คือพระแก้วมรกตนั่นเองค่ะ และในปัจจุบันนี้นะคะ วัดพระแก้วเชียงรายก็จะเป็นที่ประดิษฐานพระหยก ซึ่งสร้างขึ้นมาใหม่ทดแทนนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีพิพิธภัณฑ์โฮงหลวงแสงแก้วนะคะ ซึ่งเป็นอาคารแบบล้านนาจัดแสดงพระพุทธรูปสำคัญมากมายเลยนะคะ สำหรับการไปเที่ยววัดพระแก้วนะคะ ก็ขอแนะนำสำหรับท่านใดที่จะไปเที่ยวให้แต่งกายสุภาพนะคะ ไม่ใส่กางเกงขาสั้น แล้วก็ไม่ใส่เสื้อแขนกุดนะคะ เนื่องจากว่าถ้าท่านใส่ขาสั้นไปเขาจะมีผ้าให้เปลี่ยนนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะคะ ไม่ ไม่แนะนำให้ท่านไปใช้ร่วมของร่วมกับคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมตัวในการที่จะไปเที่ยวให้ดีนะคะ โดยการแต่งกายให้สุภาพค่ะเน้นนะคะว่าไม่ใส่ขาสั้นแล้วก็ไม่ใส่เสื้อแขนกุดนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเที่ยววัดพระแก้วเสร็จแล้วนะคะ สถานที่ต่อไปที่จะแนะนำนะคะก็คือวัดร่องเสือเต้นค่ะ ซึ่งวัดร่องเสือเต้นนะคะ จะอยู่ห่างจากวัดพระแก้วประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะ วัดร่องเสือเต้นนะคะ ก็จะมาจากฝีมือของศิลปินท้องถิ่นชาวเชียงรายนะคะ มีชื่อว่านายพุทธากาบแก้วนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าสลานกนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์นั่นเองนะคะ สำหรับวัดร่องเสือเต้นนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้เฉดสีน้ำเงินฟ้าตัดกับสีทองนะคะ ลวดลายมีความพลิ้วไหวแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านได้มาชมนะคะ เป็นศิลปะประยุกต์ที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านที่มาเชียงรายได้มาแวะนะคะ วัดร่องเสือเต้นนะคะ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากวัดพระแก้วนะคะ หลังจากที่เราเยี่ยมชมวัดร่องเสือเต้นจนพอใจเราแล้วนะคะ สถานที่ต่อไปนะคะที่จะแนะนำซึ่งก็คือ วัดห้วยปลากั้งค่ะ วัดห้วยปลากั้งจะห่างจากวัดร่องเสือเต้นประมาณ หก กิโลเมตรนะคะ ก็คือเป็นสถานที่ที่สามที่เราแนะนำนะคะ ทุกท่านจะได้ประหยัดเวลาในการเดินทางนะคะ สำหรับวัดห้วยปลากั้งนะคะ ที่โดดเด่นแล้วก็เห็นได้แต่ไกลนะคะ ก็คือรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมสีขาวองค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ภายในองค์นะคะ ก็ยังสามารถที่จะเข้าไปเพื่อเยี่ยมชมจุดสูงสุดได้เลยนะคะ ดวงตาดวงที่สามของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เราสามารถมองลอดผ่านดวงตานั้นจะมองเห็นวิวที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เห็นวิวเชียงรายเกือบจะทั้งจังหวัดเลยก็ว่าได้นะคะ ในการขึ้นไปก็จะขึ้นลิฟต์ไปนะคะ มีค่าบริการ ยี่สิบ บาทนะสำหรับ ชาวไทยนะ ส่วนชาวต่างชาติก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีเจดีย์องค์สูงใหญ่ด้วยนะคะ ที่มีชื่อว่าพบโชคธรรมเจดีย์ค่ะ พบโชคนี้เป็นชื่อของเจ้าอาวาสนะคะ มีลักษณะเป็นทรงแหลมค่ะ ผสมผสานระหว่าง ศิลปะจีน แล้วก็ศิลปะแบบล้านนานะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีรูปปั้นมังกร ทอดยาวตามบันไดทางขึ้นสวยงามมากๆเลยนะคะ ภายในเจดีย์นะคะ ก็จะมี พระพุทธรูปปางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ มีอีกหลายองค์มากๆเลยนะคะ ซึ่งทำมาจากไม้นะคะ ไม้จันหอมค่ะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในแต่ละชั้นมีทั้งหมด เก้า ชั้นค่ะ แต่สำหรับเจดีย์นี้ จะขึ้นโดยการเดินขึ้นบันไดนะคะ ไม่ได้มีลิฟต์นะคะ โดยเฉพาะชั้นที่เก้านะคะ จะมีความเล็กมากๆเลยนะคะ ผู้สูงอายุไม่น่าจะขึ้นไหวนะคะ ส่วนของเด็กนะ เด็กน่าจะขึ้นได้ค่ะ แต่ผู้สูงอายุนี้ไม่น่าขึ้นไหวนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเที่ยววัดห้วยปลากั้งเสร็จแล้วนะคะ สถานที่ต่อไปที่แนะนำก็คือสิงห์ปาร์คค่ะ ซึ่งวัดห้วยปลากั้งกับสิงห์ปาร์คนะคะ จะห่างกันประมาณ สิบห้า กิโลเมตรค่ะ ค่ะสำหรับสิงห์ปาร์คนะคะ ก็เป็นไร่ของบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดนะคะ พื้นที่นะคะ นับพันไร่เลยนะคะ มีความกว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ เข้าชมฟรีนะคะ รถยนต์ก็สามารถเข้าได้นะคะ แต่ว่าเข้าได้เฉพาะบางโซนเท่านั้นนะคะ ก็จะแนะนำให้ขึ้นเป็นรถฟาร์มทัวร์ของเอ่อทางไร่ดีกว่านะคะ ก็จะมีความสะดวกกว่า เพราะว่าก็จะพาไปทุกจุดทุกโซนของไร่นะคะ ราคานะคะท่านละ หนึ่งร้อย บาท เด็กที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ เซนนะคะ ก็จะ ห้าสิบ บาทนะคะ ไม่มีรถประจำทางผ่านนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะไปก็ต้องไปด้วยรถส่วนตัว หรือไม่ก็เหมาสองแถวไปนะคะ เนื่องจากว่าไม่มีรถโดยสารผ่านค่ะ รถฟาร์มทัวร์จะพาไปหลายจุดนะคะ จุดที่หนึ่งก็คือเนินสิงห์ ลานดอกไม้ทุ่งหญ้า ร้านค้าชากาแฟต่างๆนะคะ จุดที่สองก็จะเป็นทะเลสาบ แล้วก็หงส์ มีสวนพุทรา แล้วก็มีทุ่งดอกไม้ป่าค่ะ จุดที่สามก็จะเป็นไร่ชาอูหลงนะคะ แล้วก็ผลไม้นานาชนิด ในส่วนของไร่ชานะคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์ ให้เราเอาไปถ่ายรูปฟรีนะคะ อย่างเช่นตะกร้าเก็บชาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นชุด ชาวเขาต่างๆนะคะ เราสามารถที่จะไปยืมเข้ามาถ่ายรูปนะคะ ฟรีนะคะ จุดที่สี่นะคะ ก็เป็นศูนย์จักรยานนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่จัดหรือว่าแสดงกิจกรรมต่างๆของทางไร่นะคะ ในการเช่าจักรยานก็สามารถที่จะเช่าได้นะคะ ชั่วโมงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ราวๆนี้นะคะ จุดที่ห้าก็จะเป็นทุ่งหญ้าแล้วก็วิถีสัตว์นะคะ สัตว์ก็จะมีม้าลาย มียีราฟ แล้วก็มีวัวนะคะ ที่เห็นนะคะ จุดที่หกก็จะเป็นจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็คือสูงมากๆนะคะ สามารถขึ้นไปเที่ยวชมแล้วก็จะมองเห็น ทิวทัศน์เทือกเขาได้รอบทิศเลยนะคะ เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นโรงเรือนควบคุมอุณหภูมิของการปลูกพืชผักต่างๆของเมืองหนาวนะคะ แต่ก็ อาจจะไม่ได้ตามนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากว่าเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าช่วงที่เราไปเนี่ยอาจจะไม่มีพืชผักนะคะ หรือว่า อาจจะไม่ใช่ช่วงที่พุทราออกผลอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ก็แล้วแต่แต่คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับไร่สิงห์ปาร์คค่ะ เมื่อเราเที่ยวสิงห์ปาร์คจนเบื่อแล้วนะคะ สถานที่ต่อไปที่จะแนะนำนะคะ ก็คือวัดร่องขุ่นค่ะ เนื่องจากว่าสิงห์ปาร์คจะอยู่ห่างจากวัดร่องขุ่นเพียงแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ในส่วนของวัดร่องขุ่นนี้นะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะทราบดีนะคะว่าวัดร่องขุ่นเป็นยังไงนะคะ ก็คือเป็นวัดที่สวยงามมากๆนะคะ ซึ่งออกแบบแล้วก็สร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ค่ะ ท่านได้สร้างอุโบสถสีขาวนะคะ ประดับด้วยกระจกสีเงิน แล้วก็ลวดลายปูนปั้นที่สวยงาม แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีภาพกิจกรรมฝาผนังที่งดงามปราณีต งดงามแปลกตาเลยนะคะ ผสมผสานวัฒนธรรมล้านนาได้อย่างกลมกลืนแล้วก็สวยงามค่ะ ซึ่งทุกคนที่มาจังหวัดเชียงราย ไม่สมควรที่จะพลาดเลยนะคะ สำหรับวัดร่องขุ่นนะคะ ถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ยนะคะ วัดร่องขุ่นจะถึงก่อนนะคะ จะถึงก่อนที่จะ เข้าสู่เมืองเชียงรายนะคะ วัดร่องขุ่นจะอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงราย สิบสาม กิโลเมตรค่ะ แต่ก็คิดว่าทุกคนก็คงไปที่พักก่อนแล้วค่อยเที่ยวนะคะ ถ้าหากว่าที่พักของท่าน อยู่ในตัวเมืองเชียงราย หรือว่าอยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองเชียงรายนะคะ ก็สามารถที่จะใช้คลิปนี้ในการวิเคราะห์แผนการเที่ยวของท่านได้นะคะ เพราะจะทำให้ท่านสามารถรู้รู้จักสถานที่ แล้วก็รู้ระยะทางของสถานที่ต่างๆล่วงหน้าค่ะ ก็เป็นการประหยัดประหยัดเวลาในการเดินทาง รู้ว่าจะต้องไปที่ไหนก่อนหรือหลังนะคะ การเดินทางที่ดีต้องมีการวางแผนนะคะ จะได้ไปเที่ยวให้สนุกนะคะ แล้วก็ไป ตามสถานที่ต่างๆ ครบตามที่เราวางแผนไว้นะคะ